สวัสดีนะคะใหม่นะคะ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูต้นต้นเหลียงค่ะ ยอดเหลียงที่ก็เอาไปผัดไข่อะค่ะ ทุกคน นี่ต้นยอดเหลียงนะคะ นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ค่ะ แล้วเขาก็จะเก็บยอดมันตรงตรงแบบนี้นะคะ แต่อันนี้ก็คือมันมันยัง มันยังไม่ นี่นี่เห็นไหมนี่คือยอดเหลียงเนี่ยหน้าตายอดเหลียงเป็นอย่างนี้นะคะ เนี่ย อุ้ยนี่มันจะสูงมาถึงนู่นเลยค่ะ มันจะชูช่อเราก็ต้องตัดมันนะคะ ตัดยอดเหลียงเพื่อที่จะเอาไปผัดไข่ ยอดมันไม่มียอดเลยอ่ะ เนี่ยมีแต่ยอดแบบเนี้ย คือถ้าสมมติว่าจะเล็มเล็มเอาไว้ผัดอ่ะน่าจะได้อยู่นะ นี่นี่ยอดมันจะเป็นแบบนี้ยอดเหลียง แล้วก็มันจะแบบหอมหอมเวลาเอาไปผัดอ่าเนี่ยเนี่ยมันเป็นแบบนี้นี่เวลา นี่สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยเห็นนะคะ ยอดเหลียง ยอดเหลียงที่เราเอาไว้ผัดไข่เอาไว้ลวกจิ้มเอาไว้แบบว่า นี่ นี่เป็นอย่างนี้นี่เองนะคะ นี่คือยอดนะคะ ก็ก็นี่อะไรวะนี่ด้วยนะ อืม นี่ด้วยนะ มันจะเป็นต้นต้นต้นมันเป็นแบบนี้นะคะเนี่ยเนี่ยมันต้นนี่ ยืนต้น ฟืดฟืดฟืด นี่นะคะ นี่ นี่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 เยอะมากเลยค่ะในหย่อมนี้ทั้งหย่อมเลยค่ะ ทั้งหย่อมนี้นะคะนี่นี่ก็คือต้นยอดเหลียงนะคะ แต่ว่าตรงนี้มันไม่ได้มีเฉพาะเฉพาะเอ่อตรงนี้คือต้นมันไม่ได้มีเฉพาะตรงนี้นะคะ เพราะตรงนี้โอ้ยตายแล้วทุกคนดูยุงกัดไหมดิยุงยุงกัดไหมดิ เออมันโอ้ยเจ็บมากเลยอุ้ย อืม โอ้ยไปก่อนดีกว่าให้ให้เพื่อนๆเห็นเฉยๆว่าเออมันในนี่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 มัน มันผัดได้เลยนะแบบเนี้ย ก็คือเราไปเด็ดมันอะแต่ว่าตอนนี้ก็คือ นี่นะคะ ยอดมันที่ก็บอกว่าผัดยอดเหลียงยอดเหลียงผัดไข่ นี่แหละค่ะต้นมันเนี่ยค่ะ มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะเพราะว่าพี่เขาไม่ได้แต่งเลย ไม่ได้แต่งให้มันแบบสวยงามนะคะ อ่ะ อ่า